สวัสดีครับเพื่อนๆ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กันครับ ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจโค้ชเฮียด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้รับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกันนะครับ มาดูโปรแกรมฟุตบอลวันนี้กันครับ วันนี้วันอังคารที่ 20 มิถุนายน 2566 ก็ยังเป็นคิวของฟุตบอลรายการทีมชาตินะครับ วันนี้ก็เป็นฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกปี 2024 นะครับ รอบสุดท้ายก็เตะกันที่ประเทศเยอรมัน มาดูกันที่คู่แรกวันนี้กันครับ คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติเอสโตเนียจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติเบลเยียม ถึงคู่ที่ 2 ครับ ทีมชาติไอซ์แลนด์จะเปิดบ้านพบกับทีมชาติโปรตุเกส คู่ที่ 3 เป็นทีมชาตินอร์เวย์เปิดบ้านพบกับทีมชาติไซปรัส คู่ที่ 4 เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติออสเตรียจะพบกับทีมชาติสวีเดน คู่สุดท้ายในวันนี้ครับ คู่ที่ 5 เป็นทีมชาติมอลโดวาจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติโปแลนด์ ทั้ง 5 คู่ในวันนี้นะครับ ก็คิกออฟเวลา 01:45 สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่ต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆ คู่อื่นๆ คู่ VIP แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้นะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่หน้าจอด้านล่างนี้ก็ทำได้เลยนะครับผม เรามาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียกันครับ เริ่มที่คู่แรกครับ เป็นทีมชาติเอสโตเนียทีมอันดับ 4 ของกลุ่มนี้ครับ จะเปิดบ้านพบกับทีมชาติเบลเยียมที่อยู่อันดับ 2 ในกลุ่ม คู่นี้ก็คิกออฟเวลา 01:45 เลยราคาคู่นี้ให้ทีมชาติเบลเยียมไปต่อที่ราคา 2 ลูก สูงต่ำเปิดที่ 3 ลูก มาดูผลงานและตารางคะแนนกันครับ มาดูทีมเจ้าบ้านทีมชาติเอสโตเนีย ตอนนี้ก็อยู่อันดับ 4 ครับ ลงเล่นไปแล้ว 2 นัดเสมอมา 1 นัด และแพ้ไป 1 นัด มีอยู่แค่ 1 คะแนน ส่วนทีมชาติเบลเยียมตอนนี้อยู่อันดับ 2 ลงเล่นไปแล้ว 2 นัด ก็ชนะมาได้ 1 นัด เสมอ 1 นัด มีอยู่ 4 คะแนน ดูผลงานการพบกันเอง head to head ครับ ทั้งคู่เคยเจอกันมาทั้งหมดแค่ 8 ครั้ง ก็เป็นทีมชาติเอสโตเนียชนะไปแค่ 1 ครั้ง และแพ้ไปถึง 7 ครั้ง งานนัดล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อปี 2021 เบลเยียมเล่นในบ้านครับและชนะทีมชาติเอสโตเนียไปด้วยสกอร์ 3-1 มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมานะครับ 10 นัดหลังสุดของทีมชาติเอสโตเนีย เป็นทางทีมชาติเอสโตเนียชนะไปได้ 4 นัด เสมอ 4 นัด และแพ้ไป 2 นัด งานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ลงเล่นในฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือก ทีมชาติเอสโตเนียออกไปเยือนอาเซอร์ไบจัน แล้วก็เสมอกันที่สกอร์ 1-1 นัดก่อนหน้านั้นก็ออกไปเยือนทีมชาติออสเตรียครับ แล้วก็แพ้ไปด้วยสกอร์ 2-1 มาดูผลงานโดยรวม 10 นัดหลังสุดก็กินราคาไปถึง 10 นัดรวดเลยครับโดยมีอัตราชนะราคาที่ 100% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 3 นัดและอันเดอร์ไป 7 นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดหลังสุดของทีมชาติเบลเยียม ทีมชาติเบลเยียมก็ชนะมาได้ 5 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ไป 3 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ลงเล่นในการฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือก ทีมชาติเบลเยียมได้เล่นในบ้านครับและเสมอทีมชาติออสเตรียไปด้วยสกอร์ 1-1 นัดก่อนหน้านั้นเป็นฟุตบอลกระชับมิตร ทีมชาติเบลเยียมออกไปเยือนทีมชาติเยอรมนีแล้วก็ชนะมาด้วยสกอร์ 3-2 นัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนทีมชาติสวีเดนครับและชนะมาด้วยสกอร์ 3-0 ผลงานโดยรวม 10 นัดหลังสุดกินราคามา 3 นัดและเสียราคาไปถึง 7 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 30% สูงต่ำ10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 4 นัดครับและ under ไปถึง 6 นัด มาดูความพร้อมด้านตัวผู้เล่นในเกมนี้ของทั้งคู่กันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านเอสโตเนีย เกมนี้ก็ไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเข้ามานะครับ เกมนี้ก็น่าจะมาในระบบ 3-5-2 กองหลังตัวหลักก็ลงสนามกันได้ครบครับ ทั้งแคโรแมต ลามูดบีสัน อีกคนหนึ่งเป็นมาร์เทสคุส ก็จะลงเล่นเป็น3เซนเตอร์แบ็กนะครับกองกลางน่าจะมีตัวคุมเกมอย่างมัตติอัสแคอิตจะลงเล่นร่วมกับคอนสแตนติน วาซิลีเยฟส่วนหน้าคู่วันนี้เป็นเฮนรี่อานิเย่จับคู่กับเลาโนซัปปีเนนมาดูฝั่งทีมเยือนทีมชาติเบลเยียมครับ เกมนี้ก็น่าจะมาในระบบ 3-5-2 เกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามาแค่1รายครับก็คือผู้รักษาประตูอย่างทริบอลกูตัว เกมนี้ก็น่าจะทดสอบความฟิตนะครับ ถ้าผ่านก็ลงเล่นในเกมนี้ได้ อีกคนนะครับที่ไม่มีรายชื่อในเกมนี้ก็คือเควินเดอร์บอยมิดฟิลด์ตัวเก่งของทีมครับ ที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนมาตั้งแต่นัดชิงชนะเลิศของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังไม่หายบาดเจ็บครับ ไม่สามารถลงช่วยทีมในนัดนี้ได้ ส่วนตัวหลักๆคนอื่นๆลงสนามกันได้ครบครับสามประสานในแนวรับวันนี้น่าจะเป็นลีอันเดอร์เดกองเกอร์จะลงเล่นร่วมกับวูดฟาเอสอีกคนหนึ่งน่าจะเป็นอาร์เธอร์เตเต้มิดฟิลด์ตัวกลางสนามครับน่าจะมียูริเตเลมองคุมเกม ส่วนหน้าคู่ในวันนี้น่าจะเป็นโรเมโลลูคากูจับคู่กับโลอิสโอเปนตาน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นบางตำแหน่งนะครับสำหรับทีมชาติเบลเยียมในเกมนี้ เพราะในนัดที่แล้วผู้เล่นบางคนไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งออกมาได้ครับ เกมนี้เบลเยียมต้องการเก็บ3คะแนนให้ได้นะครับเพราะเกมที่แล้วพลาดท่าครับเล่นในบ้านตัวเองทำได้แค่เสมอทีมชาติออสเตรียทำให้หล่นมาอยู่อันดับ2ครับตามหลังทีมชาติออสเตรียที่อยู่อันดับ1อยู่3คะแนน ผลงานโดยรวมในช่วงหลังของทีมชาติเบลเยียมทำผลงานได้พอใช้ได้ครับ5นัดหลังสุดก็ชนะมาได้2นัดเสมอ2นัดและแพ้ไป1นัดส่วนเจ้าบ้านอย่างทีมชาติเอสโตเนีย ผลงาน5นัดหลังสุดก็ทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็ชนะมาได้แค่1นัดเสมอ2นัดและแพ้ไปถึง2นัดแต่สถิติ head to head ที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นทางทีมชาติเบลเยียมนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าเห็นได้ชัดเลยครับโดย 8 นัดหลังสุดที่เจอกันก็ชนะไปได้ถึง 7 นัดเรทราคาคู่นี้เป็นทีมชาติเบลเยียมเป็นต่อที่ราคา 2 ลูก สูงต่ำเปิดที่ 3 ลูก คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าทีมชาติเบลเยียมมีโอกาสชนะมากกว่าก็จริงครับในเกมนี้ แต่การขาดหายไปของเพลย์เมคเกอร์คนเก่งอย่างเควินเดอร์บอยก็น่าจะส่งผลกระทบกับเกมรุกของทีมมากพอสมควรครับคู่นี้โค้ชเฮียเลยมองว่าทีมชาติเบลเยียมไม่น่าจะยิงชนะขาดครับคู่นี้โค้ชเฮียเลยให้อยู่รองทีมชาติเอสโตเนีย สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่ทีมชาติเบลเยียมจะบุกมาชนะทีมชาติเอสโตเนียไปได้ด้วยสกอร์1-0 มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่2ครับทีมชาติไอซ์แลนด์ทีมอันดับ4ในตารางครับจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติโปรตุเกสทีมจ่าฝูงของกลุ่มนี้ครับคู่นี้ก็คิกออฟเวลา 1:45 เรทราคาคู่นี้ให้ทีมเยือนโปรตุเกสเป็นต่อ1ลูก สูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่ง มาดูผลงานตารางคะแนนกันบ้างครับทีมชาติไอซ์แลนด์ลงเล่นไปแล้ว3นัดครับก็ชนะมา1นัดและแพ้ไป2นัดมีอยู่3คะแนน ส่วนทีมชาติโปรตุเกสครับตอนนี้อยู่อันดับ1ลงเล่นไปแล้ว3นัดก็ชนะรวดทั้ง3นัดมีอยู่9คะแนน ผลงาน Head to Head ที่ทั้งคู่เจอกันทั้งคู่เคยเจอกันมาทั้งหมดแค่3ครั้งครับและเป็นทีมชาติโปรตุเกสชนะมาได้2ครั้งและเสมอมา1ครั้ง ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็ย้อนไปปี 2016 ทีมชาติโปรตุเกสเล่นในบ้านและเสมอทีมชาติไอซ์แลนด์ไปด้วยสกอร์1-1 มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมชาติไอซ์แลนด์ 10 นัดหลังสุด ก็ชนะมาได้แค่ 1 นัด เสมอ 4 นัด และแพ้ไปถึง 5 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ลงเล่นในฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือก ทีมชาติไอซ์แลนด์ก็เล่นในบ้านและแพ้ทีมชาติสโลวาเกียไปด้วยสกอร์1-2 นัดก่อนหน้านั้นก็ออกไปเยือนทีมชาติลิสเทนสไตน์และชนะมาด้วยสกอร์7-0 นัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนทีมชาติบอสเนียและแพ้มาด้วยสกอร์3-0 ผลงานโดยรวม 10 นัดหลังสุดก็กินราคามาแค่ 2 นัด เจ๊าไป 1 นัดและเสียราคาไปถึง 7 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 20% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 4 นัดและอันเดอร์ไปถึง 6 นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมชาติโปรตุเกสกันครับ 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ถึง 7 นัดและแพ้ไป 3 นัด งานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็เป็นฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือก โปรตุเกสเล่นในบ้านครับและชนะทีมชาติบอสเนียไปด้วยสกอร์3-0 ก่อนหน้านั้นก็ออกไปเยือนทีมชาติลักเซมเบิร์กและชนะมาด้วยสกอร์6-0 นัดก่อนหน้านั้นก็ได้เล่นในบ้านครับและชนะทีมชาติลิเตนสไตน์ไปด้วยสกอร์4-0 งานโดยรวม 10 นัดหลังสุดก็กินราคาไปถึง 6 นัด และเสียราคาไปแค่ 4 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 60% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 5 นัด เจ๊า 1 นัด และอันเดอร์ไป 4 นัด มาดูความพร้อมในเกมนี้ของทั้งคู่กันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านไอซ์แลนด์ เกมนี้ก็น่าจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้เล่นตัวหลักๆก็น่าจะลงสนามในเกมนี้ได้ครบนะครับกองหลังก็น่าใช้ตัวหลักอย่างอาดู แม็กนุยสันลงคุมเกมร่วมกับชาวอลิส อินกาซันมิดฟิลด์ตัวคุมเกมกลางสนามวันนี้ใช้วิกเตอร์ พาสัน 3 แนวรุกก็ได้อยู่กันครบนะครับ ทั้งอัลเบิร์ต กุดมุนสันกับยอนเดอร์สเตสันจะทำเกมรุกร่วมกันกับสุดหน้าตัวเก่งอย่างอัลเฟรด พินโบกาซันมาดูทีมเยือนทีมชาติโปรตุเกสเกมนี้ก็น่าจะมาในระบบ 4-3-3 เช่นกันครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเกมนี้น่าจะใช้ลูเบน ดีอาร์จับคู่กับอันโตนิโอซิลวากองกลางตัวหลักๆก็อยู่กันครบนะครับ ทั้งเจ้าปาลินยาดูแลเกมรับครับส่วนเกมรุกก็น่าจะเป็นหน้าที่ของบูโน่ เฟอร์นันเดสสามประสานในแดนหน้าเกมนี้น่าจะมีเจ้าฟิลิกกับเบเนโตซิลวาช่วยกันทำเกมรุกอยู่ทางริมเส้นครับส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้เป็นคริสเตียโน โรนัลโดทีมชาติโปรตุเกสในช่วงหลังทำผลงานโชว์ฟอร์มได้สุดยอดเลยครับ 3 นัดหลังสุดที่ลงเล่นในรายการยูโรรอบคัดเลือกก็ชนะรวดทั้ง 3 นัดและยิงประตูได้ถึง 13 ประตู แล้วก็ยังไม่เสียประตูให้ใครเลยนะครับส่วนเจ้าบ้านอย่างทีมชาติไอซ์แลนด์ช่วงหลังทำผลงานได้ค่อนข้างแย่นะครับโดย 5 นัดหลังสุดที่ลงเล่นก็ชนะมาได้เพียงแค่ 1 นัดและเสมอ 1 นัดและแพ้ไปถึง 3 นัดโดยผลงานนัดล่าสุดก็สะดุดมาครับเล่นในบ้านตัวเองแล้วก็แพ้กับทีมชาติสโลวาเกียไปด้วยสกอร์1-2 สำหรับเกมนี้ครับเรทราคาเปิดที่ทีมเยือนอย่างทีมชาติโปรตุเกสเป็นต่อที่ราคา 1 ลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งโค้ชเฮียมองว่าทีมชาติโปรตุเกสช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นครับแล้วเกมรุกก็มีประสิทธิภาพน่ากลัวมากที่สุดในยุโรปในตอนนี้ครับคู่นี้โค้ชเฮียยังเชื่อว่าทีมชาติโปรตุเกสเกมนี้น่าจะเก็บ3คะแนนได้อย่างไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับแล้วเกมนี้ก็น่าจะยิงเกินแต้มต่อที่ต่อถึง1ลูกด้วยนะครับคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อทีมชาติโปรตุเกสสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่ทีมชาติโปรตุเกสจะบุกมาชนะทีมชาติไอซ์แลนด์ไปได้ด้วยสกอร์2-0ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่ 3 ทีมชาตินอร์เวย์ทีมอันดับ 4 ของกลุ่มจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติไซปรัสทีมอันดับ 5 ของกลุ่มครับ คู่นี้จะคิกออฟเวลา 1:45 เรทราคาคู่นี้ให้ทีมชาตินอร์เวย์เป็นต่อที่ราคา 2 ลูก สูงต่ำเปิดที่ 3 ลูก มาดูผลงานและตารางคะแนนกันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านทีมชาตินอร์เวย์ลงเล่นไปแล้ว 3 นัดครับ ยังไม่ชนะใครครับ เสมอมา 1 นัด และแพ้ไป 2 นัด มีอยู่แค่ 1 คะแนน ส่วนทีมเยือนทีมชาติไซปรัสครับลงเล่นไปแล้ว 2 นัด แล้วก็แพ้รวด 2 นัด ยังไม่มีคะแนนเลยนะครับ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้งคู่กันครับ Head to Head คู่ก็เจอกันมาทั้งหมดแค่ 6 ครั้ง เป็นทางทีมชาตินอร์เวย์นะครับที่ชนะรวดทั้ง 6 ครั้งเลยครับโดยผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกัน ก็ย้อนไปปี 2018 ทีมชาติไซปรัสเล่นในบ้านและแพ้กับทีมชาตินอร์เวย์ไปด้วยสกอร์ 2-0 มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมชาตินอร์เวย์ 10 นัดหลังสุดชนะมาได้แค่ 3 นัดเสมอ 3 นัดและแพ้ไป 4 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นเป็นฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกชาตินอร์เวย์เล่นในบ้านครับและแพ้กับทีมชาติสกอตแลนด์ไปด้วยสกอร์1-2 นัดก่อนหน้านั้นก็ออกไปเยือนทีมชาติจอร์เจียและเสมอมาได้ด้วยสกอร์1-1 นัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนทีมชาติสเปนครับและแพ้ไปด้วยสกอร์3-0 โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็กินราคามาแค่ 3 นัดและเสียราคาไปถึง 7 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 30% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 6 นัดครับและ under ไป 4 นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมชาติไซปรัสกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้แค่ 2 นัด เสมอ 3 นัด และแพ้ไปถึง 5 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็เป็นฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือก ทีมชาติไซปรัสเล่นในบ้านครับและแพ้กับทีมชาติจอร์เจียไปด้วยสกอร์1-2 ก่อนหน้านั้นออกไปเยือนทีมชาติอาร์เมเนียแล้วก็แพ้มาด้วยสกอร์2-0 ก่อนหน้านั้นก็ออกไปเยือนทีมชาติสกอตแลนด์และแพ้มาด้วยสกอร์3-0 งานโดยรวม 10 นัดหลังสุดก็กินราคาไป 5 นัด และเสียราคาไปถึง 5 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 50% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดก็เวอร์ไป 7 นัดครับและ under ไปแค่ 3 นัด มาดูความพร้อมในเกมนี้ของทั้งคู่กันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านนอร์เวย์ครับ เกมนี้ก็น่าจะมาในระบบ 4-3-3 เกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามาแค่รายเดียวนะครับ ตัวหลักๆคนอื่นก็ลงสนามกันได้ครบครับ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเกมนี้น่าจะใช้ตัวหลักอย่างสแตนเบิร์กจับคู่กับออเตกาดสามประสานในแดนกลางในเกมนี้น่าจะมีฟัตริกอูเนสลงคุมเกมร่วมกับซานเดอร์เบิร์กแล้วให้มาตินออเตกาดทำเกมรุกเต็มตัว ส่วนสามประสานในแดนหน้าในเกมนี้ก็น่าจะใช้เอลยูนุสซี่กับอเล็กซานเดอร์ซอลอสทำเกมรุกทางด้านริมเส้นครับ ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นศูนย์หน้าดาวซัลโวของทีมอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์มาดูทีมเยือนทีมชาติไซปรัสครับ เกมนี้ก็น่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 กองหลังก็น่าจะเป็นตัวหลักอย่างอเล็กโกกิตลงคุมเกมรับร่วมกับคอนสแตนตินอฟไลฟิตมิดฟิลด์ตัวคุมเกมกลางสนาม 2 คนวันนี้น่าจะใช้ชาลาบุมลอสจับคู่กับอันเดียสซูคูลอฟศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้เป็นโยฮันนิสปีตาสเกมนี้ทีมชาตินอร์เวย์ต้องการ 3 คะแนนเป็นอย่างมากเลยนะครับถ้าไม่ได้ 3 คะแนนในเกมนี้ก็น่าจะหลุดวงโคจรในกลุ่มนี้ไปเลย แล้วเกมนี้ยิ่งมาเจอทีมบ๊วยอย่างทีมชาติไซปรัสด้วย งานโดยรวมในช่วงหลังของทีมชาติไซปรัสก็ไม่ดีเอาเลยครับ 5 นัดหลังสุดก็เพิ่งชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียว แล้วก็แพ้ไปถึง 3 นัด และผลงาน Head to Head ที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นทีมชาตินอร์เวย์ครับที่มีผลงานดีกว่า 100% เต็มเลยครับ 6 นัดที่เจอกันก็ชนะรวดมาทั้ง 6 นัดเลยครับเรทราคาคู่นี้ครับให้ทีมชาตินอร์เวย์เจ้าบ้านเป็นต่อที่ราคา 2 ลูก สูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกคู่นี้โค้ชเฮียมองว่าทีมชาตินอร์เวย์ถึงแม้ว่าช่วงหลังจะทำผลงานได้ไม่ค่อยดีครับแต่เกมนี้พวกเขาไม่น่าจะประมาทเหมือนเกมนัดที่แล้วนะครับที่นำทีมชาติสกอตแลนด์ไปก่อน1-0 และช่วงท้ายเกมก็ถอดศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ออกแล้วก็กลับมาแพ้ด้วยสกอร์2-1 ในช่วงท้ายเกม เกมนี้โค้ชเฮียเชื่อว่าทีมชาตินอร์เวย์ก็น่าจะบุกใส่ตั้งแต่ต้นเกมเลยครับแล้วเกมนี้โค้ชเฮียเชื่อว่าทีมชาตินอร์เวย์ก็น่าเป็นฝ่ายเก็บชนะได้แน่นอนแล้วก็น่าจะยิงชนะขาดด้วยครับคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อทีมชาตินอร์เวย์สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงฟันธงไปที่ทีมชาตินอร์เวย์จะเปิดบ้านและชนะทีมชาติไซปรัสไปด้วยสกอร์4-1 ครับมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่ 4 ครับเป็นทีมชาติออสเตรียทีมอันดับ 1 ของกลุ่มจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติสวีเดนทีมอันดับ 3 ของกลุ่มคู่นี้ก็คิกออฟเวลา 1:45 ครับในราคาคู่นี้ให้ทีมชาติออสเตรียเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งมาดูผลงานและตารางคะแนนกันครับเริ่มที่เจ้าบ้านออสเตรียตอนนี้รั้งจ่าฝูงในกลุ่มอยู่ครับลงเล่นไปแล้ว 3 นัดชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัดมีอยู่ 7 คะแนนมาดูทีมชาติสวีเดนครับตอนนี้อยู่อันดับ 3 ลงเล่นไปแล้ว 2 นัดนะครับชนะมาได้ 1 นัดและแพ้ไป 1 นัดมีอยู่ 3 คะแนนมาดูผลงาน Head to Head ที่ทั้งคู่เจอกันทั้งคู่เคยเจอกันมาทั้งหมดแค่ 6 ครั้งเป็นทีมชาติออสเตรียชนะไปได้ 3 ครั้งเสมอ 1 ครั้งและแพ้ไป 2 ครั้งงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับย้อนไปปี 2018 ทีมชาติออสเตรียเปิดบ้านและชนะทีมชาติสวีเดนไปด้วยสกอร์2-0 มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมชาติออสเตรียกันครับ 10 นัดหลังสุดเขาชนะมาได้ 4 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ไป 4 นัดผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ลงเล่นในบอลยูโรรอบคัดเลือกทีมชาติออสเตรียออกไปเยือนทีมชาติเบลเยียมและเสมอมาได้ด้วยสกอร์1-1 แต่ก่อนหน้านั้นได้เล่นในบ้านและชนะทีมชาติเอสโตเนียไปด้วยสกอร์2-1 แต่ก่อนหน้านั้นก็เล่นในบ้านครับและชนะทีมชาติอาเซอร์ไบจานด้วยสกอร์4-1 งานโดยรวม 10 นัดหลังสุดก็กินราคาไป 4 นัดและเสียราคาไปถึง 6 นัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 40% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 4 นัดและอันเดอร์ไป 6 นัดดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมชาติสวีเดนกันครับ 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 6 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ไป 3 นัดผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ลงเล่นในฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติสวีเดนเปิดบ้านและชนะทีมชาตินิวซีแลนด์ไปด้วยสกอร์4-1 นัดก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านครับและชนะอาเซอร์ไบจานไปด้วยสกอร์5-0 นัดก่อนหน้านั้นก็เล่นในบ้านครับและแพ้กับทีมชาติเบลเยียมไปด้วยสกอร์3-0 งานโดยรวม 10 นัดหลังสุดก็กินราคาไปถึง 6 นัดและเสียราคาไป 4 นัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 60% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 7 นัดครับ under ไป 3 นัดมาดูความพร้อมด้านตัวผู้เล่นกันครับเริ่มที่เจ้าบ้านออสเตรียเกมนี้น่าจะมาในระบบ 4-4-2 เกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามา 2 รายครับ ก็คือผู้เล่นตัวหลักอย่างมาเซล สวีเซอร์กับคอนราดไลเมอร์สองคนนี้ต้องรอดูนะครับว่าจะมีความฟิตพอที่ลงเล่นในเกมนี้ได้หรือเปล่านะครับ ส่วนตัวหลักๆคนอื่นลงสนามกันได้ครบครับ กองหลังก็นำทีมโดยเดวิดอาราบา เกมนี้จะลงเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟร่วมกับฟิลิปลินฮาร์ดมิดฟิลด์ตรงกลางสนาม 4 คนก็น่าจะมีตัวหลักอย่างซาเวอร์ชาเลเจอร์ จะลงคุมเกมร่วมกับคริสตอฟเบลการ์เนอร์ส่วนหน้าคู่ในวันนี้น่าจะใช้มิชาเอลเกโกลิตจับคู่กับมาโกอานาโตวิชมาดูทางทีมเยือนทีมชาติสวีเดนกันบ้างครับ เกมนี้ก็น่าจะมาในระบบ 4-4-2 เกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามา 1 รายครับ คือเจสเปอร์ คาสัน ส่วนผู้เล่นตัวหลักๆคนอื่นน่าจะพร้อมลงสนามในเกมนี้ทั้งหมดนะครับ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเกมนี้น่าจะใช้คาสเตเฟล จับคู่กับวิกเตอร์ลินเดเลิฟ มิดฟิลด์ตัวรับ 2 คนวันนี้เป็นมัตเทียสสวานเบิร์ก จะลงคุมเกมร่วมกับคริสโตเฟอร์โอสัน มิดฟิลด์ตัวรุกทางริมเส้นวันนี้ใช้เดยันคูลูเซฟสกี้กับเอมิลฟอสเบิร์ก ส่วนหน้าคู่วันนี้เป็นอเล็กซานเดอร์อีซักจะลงล่าตะข่ายร่วมกับโรบินควาอีสัน เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันครับ เป็น 2 ทีมที่ทำงานได้ดีในช่วงหลังทั้งคู่เลยนะครับโดยทางทีมชาติออสเตรีย 5 นัดหลังสุดก็ยังไม่แพ้ให้ใครเลย ชนะมาได้ถึง 4 นัดและเสมอมาอีก 1 นัด ส่วนทางทีมชาติสวีเดน 5 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ถึง 4 นัดและแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวครับ เกมนี้เลยราคาเปิดที่เจ้าบ้านออสเตรียเป็นต่อที่ปปสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าเกมนี้ค่อนข้างสูสีกันมากครับ แล้วเกมนี้ก็เป็นบอลออกได้ 3 หน้าเลยครับ แล้วเกมนี้โค้ชเฮียมองว่าน่าจะออกเสมอกันมากที่สุดด้วยครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองทีมชาติสวีเดนครับ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ ฟันธงไปที่ทีมชาติออสเตรียจะเปิดบ้านและเสมอทีมชาติสวีเดนไปด้วยสกอร์1-1 มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่ 5 ครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติมอลโดวาทีมอันดับ 4 ของกลุ่มนี้ครับ จะเปิดบ้านพบกับทีมชาติโปแลนด์ทีมอันดับ 3 ของกลุ่มนี้ คู่นี้ก็คิกออฟเวลาตี 1:45 ในราคาคู่นี้ครับให้ทีมชาติโปแลนด์เป็นต่อลูกครึ่งควบ 2 สูงต่ำเปิดที่ 3 ลูก ดูผลงานและตารางคะแนนกันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านทีมชาติมอลโดวาตอนนี้อยู่อันดับ 4 ลงเล่นไปแล้ว 3 นัด เสมอมา 2 นัด และแพ้ไป 1 นัด มีอยู่แค่ 2 คะแนน ส่วนทีมเยือนทีมชาติโปแลนด์ครับ ตอนนี้อยู่อันดับ 3 ลงเล่นไปแล้ว 2 นัดครับ ชนะมาได้ 1 นัด และแพ้ไป 1 นัด มีอยู่ 3 คะแนน ผลงานการเจอกันเอง head to head ครับ ทั้งคู่เคยเจอกันมาแค่ 4 ครั้ง แล้วก็เป็นทีมชาติโปแลนด์นะครับ ชนะมาได้ 3 ครั้ง และเสมอมา 1 ครั้ง โดยผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกัน ย้อนไปปี 2014 ชาติมอลโดวาเล่นในบ้านครับ และแพ้กับทีมชาติโปแลนด์ไปด้วยสกอร์1-0 มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมชาติมอลโดวากันครับ 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้แค่ 3 นัด เสมอ 3 นัด และแพ้ไป 4 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็เป็นฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกทีมชาติมอลโดวาออกไปเยือนทีมชาติแอลเบเนีย และแพ้มาด้วยสกอร์2-0 นัดก่อนหน้านั้นได้เล่นในบ้านครับและเสมอสาธารณเช็กมาด้วยสกอร์0-0 นัดก่อนหน้านั้นก็ได้เล่นในบ้านครับและเสมอทีมชาติหมู่เกาะแฟโรมาด้วยสกอร์1-1 ผลงานโดยรวม 10 นัดหลังสุดก็กินราคามาแค่ 3 นัด เจ๊าไป 2 นัด และเสียราคาไปถึง 5 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 50% สูงต่ำ10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 5 นัด เจ้าไป 1 นัด และอันเดอร์ไป 4 นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมชาติโปแลนด์กันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 5 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไป 4 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็เล่นในฟุตบอลกระชับมิตร ทีมชาติโปแลนด์เล่นในบ้านและชนะทีมชาติเยอรมันไปด้วยสกอร์1-0 นัดก่อนหน้านั้นก็เล่นในบ้านครับและชนะทีมชาติแอลเบเนียไปด้วยสกอร์1-0 นัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนสาธารณเช็กและแพ้ไปด้วยสกอร์3-1 ผลงานโดยรวม 10 นัดหลังสุดก็กินราคามาแค่ 4 นัด เจ้าไป 2 นัด และเสียราคาไป 4 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 40% สูงต่ำ10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 2 นัดครับและอันเดอร์ไปถึง 8 นัด มาดูความพร้อมในเกมนี้ของทีมชาติมอลโดวากันครับ เกมนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาด้านตัวผู้เล่นนะครับเล่นตัวหลักก็ยังอยู่กันครบครับ ทั้งเซนเตอร์ฮาฟอย่างวิกเตอร์มูดักกองกลางก็จะมีตัวหลักอย่างนิชิต้ามอปปานกับวาดิมลาต้าศูนย์หน้าคู่วันนี้น่าจะใช้อีออนนิโคลาเอสคูจับคู่กับวิกตาลีดามัสชานมาดูฝั่งทีมเยือนทีมชาติโปแลนด์ครับ เกมนี้ก็ไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บและติดทะแบนเข้ามาเลยนะครับ ผู้เล่นตัวหลักๆลงสนามกันได้ครบเลยครับในเกมนี้ผู้รักษาประตูก็น่าจะเป็นคนเดิมครับวอเจเซตนี่ผู้เซนเตอร์ฮาฟเป็นยาคอบคีวีเออร์จับคู่กับแยนเบนันเดกมิดฟิลด์ตัวกลางสนามก็มีปีโอตอซีเลนสกี้คุมเกมครับส่วนเกมลุกก็จะมีตัวหลักๆทั้งเซบาสเตียนซือมาสกี้ทำเกมลุกร่วมกับยาคูบบาซีคอฟสกี้ส่วนหน้าตัวเป้าในวันนี้เป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็น่าจะเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับของทีมชาติโปแลนด์เกมนี้ดูทางทีมเยือนเป็นต่อพอสมควรนะครับทางด้านตัวผู้เล่นและฟอร์มการเล่นในช่วงหลังโดย 2 เกมหลังสุดของโปแลนด์ก็ชนะรวดมาทั้ง 2 นัดส่วนทางทีมเจ้าบ้านอย่างทีมชาติมอลโดวางานช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ 5 นัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยก็แพ้ไปถึง 3 นัดเลยนะครับเด่นราคาคู่นี้ให้ทางทีมชาติโปแลนด์เป็นต่อที่ราคาลูกครึ่งควบ 2 สูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกคู่นี้โค้ชเฮียมองว่าทีมชาติโปแลนด์เป็นฝ่ายเก็บชนะได้แน่นอนครับในเกมนี้และก็น่าจะยิงชนะขาดด้วยครับคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อทีมชาติโปแลนด์สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่ทีมชาติโปแลนด์จะบุกมาชนะทีมชาติมอลโดวาไปได้สกอร์2-0ครับก็ครบถ้วนกันไปนะครับสำหรับทั้ง 5 คู่ในวันนี้ที่โค้ชเฮียมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดเพื่อนๆกันครับโค้ชเฮียมาสรุปกันให้ฟังชัดๆอีกทีทั้ง 5 คู่นะครับเริ่มที่คู่แรกครับทีมชาติเอสโตเนียพบกับทีมชาติเบลเยียมเรทราคาเปิดที่ทีมชาติเบลเยียมต่อ 2 ลูกสูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองเจ้าบ้านทีมชาติเอสโตเนียครับสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำมาถึงคู่ที่ 2 ครับทีมชาติไอซ์แลนด์พบกับทีมชาติโปรตุเกสราคาเปิดที่ทีมชาติโปรตุเกสต่อ 1 ลูกสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อทีมชาติโปรตุเกสครับสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำถึงคู่ที่ 3 ครับทีมชาตินอร์เวย์เปิดบ้านพบทีมชาติไซปรัสราคาคู่นี้ให้ทีมชาตินอร์เวย์ต่อ 2 ลูกสูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อทีมชาตินอร์เวย์ครับสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ถึงคู่ที่ 4 ทีมชาติออสเตรียเปิดบ้านพบทีมชาติสวีเดนเป็นราคาคู่นี้ให้ทีมชาติออสเตรียเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองทีมชาติสวีเดนสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำถึงคู่ที่ 5 ทีมชาติมอลโดวาเปิดบ้านพบทีมชาติโปแลนด์ราคาคู่นี้ให้ทีมชาติโปแลนด์เป็นต่อลูกครึ่งควบ2สูงต่ำเปิดที่3ลูกคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อทีมชาติโปแลนด์ครับสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ที่โค้ชเฮียมาวิเคราะห์และทีเด็ดเพื่อนๆกันไปทั้ง5คู่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับก็ต้องฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจโค้ชเฮียและทีมงานอีกครั้งนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะรับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกันครับส่วนเพื่อนๆท่านไหนต้องการรับทรรศนะคู่เด็ดๆคู่อื่นๆคู่ VIP ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้นะครับสำหรับวันนี้โค้ชเฮียก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้โค้ชเฮียสวัสดีครับ